เข้าเนื้อหาในส่วนที่สองนะครับ เรื่อง ความสัมพันธ์กันนะครับ กรณีแรงดันไฟฟ้าดับ นะครับ ไฟฟ้ามาเราจะมาดูว่า จะมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะครับ กรณีนะครับ เกิด fault เอ็ม อี เอ line fault นะไม่ไม่ว่าจะจากกิ่งไม้ หรือการช็อตต่างๆนะครับ เราจะเห็นว่า อุปกรณ์ที่เจอในส่วนแรกคือ Phase Protection นะครับ ตัวนี้ จะตรวจสอบแรงดันนะครับ ตกแรงดันเกิน หรือแรงดันไฟขาดเฟสนะครับพวกนี้ ก็จะส่งสัญญาณมาที่ Under Voltage หรือ Shunt Trip ซึ่งที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่เป็น accessory ของ เอ ซี บี นะเป็นคอยที่ใส่เข้ามา เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่าง under voltage กับ shunt trip อันนี้เดี๋ยวจะมีอธิบายท้ายสุดเลยนะครับ ให้เข้าใจระหว่างสองคอยนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะไปทำให้ mechanic ของ main เอ ซี บี เราเนี่ย ตัดวงจรนะครับ ก็จะมีชุดหน่วงไว้ก่อนที่จะตัดสามวินะครับ เพื่อกันไฟกระพริบนะครับ ไฟก็จะหายจาก line emer ไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วน control และที่เราเห็นนะครับ control ก็จะมี phase protection เหมือนกันนะครับเขาก็ตรวจจับเหมือนกันไฟหายไปแล้วนะครับ ก็จะหน่วงเวลาเพื่อทำการ start gen ที ดี อี เอส นะครับ time delay engine start ปุ๊บ สั่งเครื่อง gen ทำงานนะครับ ก็จะมี phase protection ในฝั่ง emergency เหมือนกันนะครับ เอ ที เอส emer ก็จะมี timer อีก ที ดี เอ็น อี คือหน่วงเวลา off normal on emer นะครับ ก็ทำการ สั่งตัดนะครับ เอ ที เอส normal ออก แล้วก็ สั่ง on เอ ที เอส emer นะครับรับไฟจาก gen เพื่อจ่ายในโหลดส่วนกลางนะครับ เราจะเห็นว่า ความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ปัญหาต่างๆ เราสามารถเช็คได้นะครับ กรณี การไฟฟ้าปกติ นะครับ Phase protection จะตรวจจับก่อนนะครับ ถ้า phase protection ยังไม่ขึ้นสภาวะปกติ จะไม่สามารถ on ได้หรือเกิดมันเสียนะครับ ตรงนี้ที่เราสังเกตได้เราต้องสังเกต การทำงานของมันในช่วง ปกตินะครับไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันมีหลายยี่ห้อนะครับ หลายหน้าตามากเราก็ดู อันนี้สังเกตไว้นะครับ เขาก็จะสั่งให้ตัวคอยพวกนี้ ปลด mechanic main เอ ซี บี ออก ซึ่งจะทำให้เราสามารถ ทำกระบวนการ on เอ ซี บี กลับได้นะครับ เมื่อเรา on กลับปุ๊บ นะครับ ในส่วน Control เอ ที เอส นะครับ ก็จะมีชุดเดิม Phase Protection นะครับ จะจับพอมีไฟมาแล้วปุ๊บ ตรวจสอบนะไฟการไฟฟ้าปกติ ก็จะหน่วงเวลาเพื่อจะทำการ นะครับ ที ดี อี เอ็น นะครับ คือ off emer แล้วก็ on normal กลับ นะครับ นะครับก็จะสั่งปุ๊บ <coughs> ปลด emer สายไฟหายไป on เอ ที เอส normal กลับนะครับ ไฟก็จะรับจากการไฟฟ้า สู่ส่วนกลางนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการทำงานนะครับเชื่อมโยงกันหมดนะครับ หลังจากนั้นเครื่องยนต์ร้อนๆก็จะมี การ cool down นะเครื่องยนต์นะครับ ซี ดี ที ดี ซี ดี นะครับ ก็ warm เครื่องยนต์ตัวนี้ก่อนที่จะดับนะครับ ซึ่งบางทีก็ อาจจะไม่มีตัวนี้ แต่ว่าอาจจะมีที่เครื่อง หรืออาจจะมีทั้งสองส่วน เราก็ดูให้เหมาะสมนะครับ อย่าให้มันนานไปนะครับ การตั้งเวลาต่างๆ ที่ผมบอกนะครับ ตัว timer เนี่ย ที ดี ต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับตั้งได้ ช่วงระหว่างสวิตช์เนี่ยให้ช้าให้เร็วนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Control Cap Bank นะครับ ก็จะมี พี เอฟ Controller ที่คอยตรวจเช็คค่า Power Factor นะครับก็จะมีของ ซี ที มาเฟสหนึ่ง แล้วก็เอาโวลต์ S กับ T เข้ามานะครับ เพื่อตรวจเช็คค่า Power Factor ถ้าต่ำกว่า ที่เราตั้งไว้เช่นตั้งไว้จุดแปดห้า มันก็จะสั่ง นะครับ Magnetic อ่าอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ด้าน power นะครับ จ่ายมาเข้า เอช อาร์ ที Fuse เป็นฟิวส์ limit กระแสช็อตนะครับ เพราะเวลา สับ cap เข้าในระบบเนี่ยมันจะเกิดแรงดันกระชากนะครับ มันจะไม่ขาดแต่ถ้าเป็นฟิวส์ธรรมดาเนี่ย ขาดนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะสั่งปุ๊บก็สั่ง magnetic ต่อนะครับเข้าไป ก็ cap ก็จะ จ่ายกำลังงาน reactive power ช่วยหม้อแปลงในระบบเข้าไปนะครับ ซึ่งบางที cap เนี่ยเวลาเราเจอฟิวส์ขาดนะครับ เราต้องตรวจสอบ cap ก่อนนะว่าภายในเนี่ยมันเสียหรือเปล่า ข้างในเนี่ยอย่างของ เอ บี บี เนี่ยเขาจะมีเป็น กระบอกย่อยๆนะครับ ต่อขนานกันนะครับสามเฟสนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาที่ terminal นี่สาม สามเฟสนะครับบางทีมันอาจจะระเบิดไปข้างในอย่างเงี้ยบางตัวนะครับ เราวัดค่าแล้วค่าก็จะต่ำนะครับ ก็ ต้องทำการเปลี่ยนนะก่อนที่จะใส่ ตัว ฟิวส์เข้าไปนะครับ อันนี้ในส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สาม ก็เป็น scope scope of work นะครับงาน พี เอ็ม นะครับเราได้เห็นภาพทั้งหมดว่ากระบวนการทั้งหมด เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเรามีปัญหานะครับในแต่ละปีเนี่ย ก็จะมีปัญหา ในรูปแบบต่างๆนะครับ เราก็ อาจจะพูดคุยกันก่อนนะครับ อุปกรณ์มีปัญหา นะครับ ส่วนไหนนะครับ เพื่อเราเก็บข้อมูลก่อน เราดับไฟแล้วเราจะได้ทำการทดสอบตรวจสอบได้ ได้เร็วนะครับ ตรงจุด นะครับเมื่อเรารู้ข้อมูลแล้วนี้ก่อนที่จะดับไฟนะครับ เราจะทำการทดสอบก่อน ชุด phase protection นะครับ ลองดูซิไฟขาดเฟส เฟสหน่วงไหมทำงานปกติไหมนะครับ ทดสอบพัดลมนะครับ ชุด temp control หม้อแปลงนะครับ พัดลม alarm trip นะครับ ถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ปลดเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ฟิวส์ที่ต่อตู้ เอ็ม ดี บี ทั้งหมดนะครับเห็นเราจะทำการ off แต่ระหว่างนั้นเราจะมีมาตรการ ติดเครื่องหมายนะครับ off นะครับไว้ สำหรับตัวที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะบางทีเคยเจอนะครับบางที ถึงหน้างานก็จำไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับก็เลยต้องต้องมีกระบวนการนี้เข้ามา แล้วว่า make ตู้ก่อนนะครับ ว่าสภาพ busbar ลูกถ้วย ความชื้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นข้อมูลก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ตัดไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปทำการ เราก็ให้การไฟฟ้าปลดได้นะครับ เราปลดแรงสูงอะไรเรียบร้อยแล้ว ภายในเรียบร้อยแล้ว ให้การไฟฟ้าตัดไฟได้ แล้วก็จะ maintenance พวก ring main หม้อแปลง เอ็ม ดี บี นะครับ แล้วก็แยกทีมขึ้นตามชาร์ปนะครับ maintenance busbar plug in ไปสู่ที่ตู้ ดี บี ทุกชั้น ทำความสะอาดกดคันน็อตด้วยประแจปอนนะครับ แล้วก็หล่อลื่นชุดกลไกทำความสะอาดหน้าสัมผัสรางดับ อาร์ค เอ ซี บี นะครับอันนี้สำคัญนะครับ ตรวจสอบดู อันนี้ขั้นตอนและทดสอบ เอ ซี บี ฟังก์ชันของ Overcurrent Relay นะครับ Unit Trip Overload Short Circuit Instantaneous Ground Fault นะครับทำงานหรือเปล่า Instantaneous ที่เพิ่มมานี่ก็เป็นการช็อตเหมือน Short Circuit แหละครับเพียงว่ามันรุนแรงจะปรับตั้งเวลาไม่ได้ ต้องตัดให้ไวนะครับ ตรวจวัด การนำไฟฟ้านะครับของหน้า Contact เอ ซี บี ว่า มีคุณภาพอย่างไรนะครับ ถ้าค่าสูงมากมันก็จะเกิด loss มากในระบบนะครับ เราก็ต้องทำการ ฉีดน้ำยาทำความสะอาดหรือขัดให้มันค่าอยู่ในมาตรฐาน ก็ตรวจวัด cap bank นะครับ ทำความสะอาด magnetic นะครับ วัดค่า cap นะครับทำน็อตต่างๆ ตรวจวัด หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ พอขันน็อตทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะ การวัดก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน ลำดับต่อไปนะก็มี พี ไอ Turn Ratio Winding Resistance นะพวกนี้เป็นข้อมูล เวลาหม้อแปลงมีปัญหาตัวนี้สำคัญ ตรวจวัดความต้านทานดินนะครับ เคยเจองานตัดสายไฟสายไฟหายนะครับ แล้วคล้องสายอยู่เส้นเดียว นะครับ บางทีก็ต้องสังเกตนะครับ ตัวนี้ ความต้านทานดินขึ้นไหม หลังจากนั้นก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็ทำการตรวจวัด ฉนวนนะครับ ตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ ทีม bus duct ก็จะ off ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะวัด ทั้ง feed เลยว่า สภาพฉนวนของ bus duct เป็นอย่างไรนะครับ ความต้านทานดินนะครับงฉนวน ทดสอบความเรียบร้อยก่อนจ่ายไฟคืนนะครับ จากนั้นก็จะทดสอบการงาน เอ ที เอส อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่าการ transfer ปกติไหม แล้วก็วัดการทายนะครับ การทายจะอยู่ในช่วงแรกก็ได้ หรือถ้า บางทีการฟ้ามาตัดไฟไปแล้ว แล้วก็ไป test ที่หลังก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ฝึกอบรมนะครับ หน้างาน หากมี ทีมงานสนใจอยากลอง operate นะครับ ทดสอบต่างๆก็จะ training หน้างานในส่วนนี้ให้ หลังจากนั้นก็จะรวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อ ทำรายงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับ งาน ถ่ายภาพนะครับ ความร้อนนะครับ ก็จะมีถ่ายภาพความร้อนทั้งก่อนและหลัง เราจะเห็นว่าภาพปกติเนี่ยเราจะไม่เห็น นะครับ จุดร้อนจุดรวมเลย แต่พอมองด้วยอินฟราเรดเราจะเห็นจุดที่มัน มีปัญหานะครับ ตัวนี้เนี่ยหม้อแปลงนะครับ ยิ่ง terminal เยอะๆนะครับ เราจะเห็นเลยสองภาพเดียวเห็นจุดร้อน defect เลย ตรงนี้ในส่วนนี้ขันน็อตที่ terminal ก็ไม่หายครับบางทีหางปลาย้ำจะหลุดอยู่แล้ว ดึงมานะครับ ก็เกือบจะไหม้ ตัว power field นะครับ ตัวหน้าสัมผัส contact ตัวนี้มันก็จะดีนะครับ เราก็จะทำการถ่ายภาพความร้อนเนี่ย ก่อนเอาข้อมูลมาแล้วก็แก้ไขในวันดับไฟนะครับ หลังจากนั้นก็มาถ่ายเช็คอีกทีว่าหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายก็ วางแผนเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะเห็นนะครับนี่ วิธีวิเคราะห์ง่ายๆครับ เข้ากับออกนี่แรงดันต้องเท่ากันนะครับอันนี้เข้าจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่นี่ ตารางนี่ทุกพิกเซลในรูปนี่เป็นอุณหภูมิหมดเลยนะครับ พอเขาก๊อปครอปตรงสามสี่เหลี่ยมตรงสามนี่ปุ๊บปุ๊บปืดก็จะขึ้นมาเลยครับมีเอเวอเรสในสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ อุณหภูมิต่ำสุดอุณหภูมิสูงสุดอ่าจะดูที่สูงสุดนะครับ สี่สิบสองจุดแปด ด้านเข้าที่สี่ดูนะครับ ดูที่จุด max เข้าสามสิบสามแต่มันออกสี่สิบสองอันนี้ง่ายเลยครับ หน้า contact เดียวกันจุดต่อ นะครับ อุณหภูมิแตกต่างกันโดยที่จะมีจุด reference delta T ตัวนี้ ก็จะใช้จุดที่หนึ่งครับทุกภาพจะมี delta T นะครับตัวนี้ สามสิบสองจุดหนึ่ง องศา เป็นตัวเปรียบเทียบ เขาก็จะเอา สี่สิบสองจุดแปด เนี่ย max จุดที่ที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยผิดปกติเนี่ยมาลบกันนะครับ จะได้ delta T สิบจุดเจ็ด เราก็มาดูว่า delta T ระดับความรุนแรงนะครับ ห้าถึงสามสิบ ต้องวางแผนแก้ไข ถ้ามากกว่า สามสิบ ต้องรีบ shutdown ณขณะนั้นเลย ก่อนที่จะไหม้นะครับ อันนี้คือการ trip test function นะแต่ยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของ เอ ซี บี เนี่ย ของ Schneider จะเป็นตัวนี้ เขาเขาก็ simulate กระแสเข้าไปนะครับ ไม่ได้ป้อนกระแสจริงนะครับ หกพัน แอมป์ไม่มีเครื่องไหนป้อนได้นะ ก็จะหลอกทางด้าน secondary ของ ซี ที เอ ซี บี นะครับ ป้อนเข้าไป <coughs> overload ยี่สิบจุดเก้า วินะครับ overload นี่เขาจะเผื่อ หน่วงมานิดนึงไม่ให้มันทิปอาจจะใช้ load พร้อมกันชั่วขณะ แต่ถ้าช็อตเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยหมื่นสี่มันต้องทิปให้เร็วเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง sec ยิ่ง instant นะครับ นี่ช็อตรุนระดับรุนแรงกระแสรุนแรง ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด นะครับ ground fault งานครับ ศูนย์จุดหนึ่ง พวกนี้จะเป็น ไม่ถึง หนึ่งวินาทีนะครับก็จะไปเทียบกับกราฟว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็ต้องใช้ secondary นะครับหนีบเข้าไปที่ตัว ซี ที ของ เอ ซี บี แต่ตัวนะครับ เพื่อทำการทดสอบ test เหมือนกัน ก็ไฟก็จะติดโชว์อย่างนี้ อันนี้ของ เอ บี บี รุ่นเก่า รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ละ ตัว เป็น test kit เป็น เล็กๆเนี่ยเสียบเข้าไป นะครับเนี่ย ของเรารุ่นเก่ารุ่นของ Square D ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันเสียบเข้าไปนะครับ เราก็ต้องกระตุ้นนะครับ บางที่นี่ไม่ไม่ทำงานก็มีเหมือนกันพอไปกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งอ้าวทำนะครับ ก็ต้องคอยตรวจสอบเพื่อให้เราหนึ่งคือมั่นใจว่ามัน มันยังทำงานอยู่ป้องกันให้เราอยู่ตลอดนะครับ Contact Resistance Test นะครับ ก็จะทราบถึงความต้านทานหน้าสัมผัสตัวนี้การนำไฟฟ้าของเขานะครับ ก็แทนสัญลักษณ์นี้ เราป้อนไฟเข้าไปก่อน ร้อย แอมป์นะครับ ดี ซี เกิดกระแสวิ่งนะครับ นะครับมันก็จะมีความต้านทานขึ้นมาค่าหนึ่งนะครับ เขาเครื่องก็จะวัดโวลต์นะครับ แล้วเขาก็จะ V ด้วย I นะครับ สมการก็เป็นเครื่องมือ test ขึ้นมานะครับ ต้องน้อยกว่าร้อยไมโครโอห์มนะครับ เพราะว่ากระแสเวลาผ่านเกิดความร้อนเนี่ยมันเป็น I square R I square นะครับสองเท่านะครับคูณความต้านทานเพราะนั้น ความร้อนมันจะค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าความต้านทานตัวนี้สูง บางทีเคยเจอเบรกเกอร์ทริปโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ โหลดก็ปกติใช้งานปกตินะครับ อุณหภูมินี่สูงเลย หน้า contact ไม่ดี insulation นะครับที่เราวัดกันนะครับ เราปลดที่เราต้องปลดออกก่อนให้มันลอยๆนะครับแล้วคราวนี้ป้อนกระแสเข้าไป มันไม่ต่อเนื่องนะครับ พอเราป้อนเข้าไปมันเกิด ประจุ C ขึ้นมานะครับทำให้กระแสมันไหลได้ นะครับ ถึงที่ว่าเมคไม่ผ่านอาจจะมีอะไรต่ออยู่ชุด control ต่ออยู่ไหม นะครับ เราเลยต้องปลด control fuse แล้วไล่ ดูให้หมดนะครับ ว่ามีอะไรต่อจากบาร์นะครับ รู้แรงดันรู้กระแสก็รู้ R นะครับ สมการเดิมนะครับ อ่าต้องมากกว่าหนึ่งเมก โดยทั่วไปนะครับ หม้อแปลง พี ไอ นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆ insulation เมื่อสักครู่ นะครับก็วัดแรงสูงกับกาวไม่ควรถึงกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอป้อน ห้าพัน โวลต์ไปอย่างที่บอกนะครับ เกิดประจุ C เกิดประจุ C ขึ้นนะครับ กระแสไหลนะครับ เพียงแต่ว่าหน่วยมันน้อยมากนะครับ เขาจะทำการวัดความต้านทานที่หนึ่งนาทีก่อน นะครับ บันทึกค่าไว้แล้วก็สิบนาทีนะครับ ดูแนวโน้มเทรนของ แรงดันนะครับ มันจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปหยุดนิ่งนะครับ จะต้องไม่ตก นาทีที่สิบนะครับ เขาก็จะจับหารกัน พี ไอ สิบตั้งหารด้วยที่หนึ่งนาทีนะครับ ต้องมากกันหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนน้ำมันนะครับ น้ำมัน ที่เราได้เกริ่นไปแล้วคือนี่เครื่องมือ test น้ำมันเขานะครับนี่ แล้ว gap ก็จะห่างกันอยู่สูง สองจุดห้า เซนเทน้ำมันเข้าไป test แล้วเขาก็เครื่องตัวนี้ก็ป้อนแรงดันเข้าไปนะครับ เครื่องตรงนี้ป้อนถึง หกหมื่นนะครับ แต่แรงดันที่เราใช้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับก็จะป้อนเข้าไปจนกว่ามันจะ breakdown เลยช็อตปึ้ง เครื่องก็จะหยุด นะครับก็จะคำนวณ แรงดันที่ต้องทนได้คือต้องมากกว่า สามสิบ เค วี นะครับ เพราะว่าเราใช้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ถ้าต่ำกว่า สามสิบ สักยี่สิบเงี้ยยี่สิบ ยี่สิบห้าเงี้ยเรากรองได้นะครับกรองก็จะฉนวนก็จะความต้านทานฉนวนก็จะขึ้นมา แต่ถ้าต่ำมากๆก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่าฮอนนะครับอันนี้ดูในส่วนของ มีฉนวนนะครับ ส่วนด้านล่างก็ที่เคยอธิบายไปคือความเป็นกรดนะครับ ของน้ำมัน ตัวนี้กรองก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ ต้องยกหม้อแปลง overhaul อย่างเดียว ยิ่งเจอบางที่เนี่ยดำอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันก็ไม่ควรเลยนะครับ ถ้าใครเสนอเปลี่ยนอย่างเดียวนี่ไม่ควรเลยครับ เปลี่ยนไปแรกๆก็ใส่เงี้ยครับสักพักหนึ่งพวก ฉนวนพวกความสกปรกอะไรใน ขดลวดอะไรมันออกมาอีกก็ แป๊บเดียวก็จะเสื่อมนะมันจะไม่คุ้มนะครับเพราะน้ำมันมันแพง เราต้องยกไป overhaul ก่อนยกไส้หม้อแปลงไปล้างไปอบเคลือบกันใหม่ ล้างแท้งนะครับ เราค่อยเปลี่ยนนั้นจะคุ้มกว่า ก็เหมือนได้หม้อแปลงใหม่ครับ ในราคาครึ่งๆครับ ความต้านทานดินนะครับ ตรวจสอบความต้านทานดินนะครับ โดยทั่วไปถ้ามีพื้นดินก็จะปักนี้จะจะชัวร์มากนะครับ จุดนี้คือจุดที่เราต้องการวัดที่บาร์ เอ็ม ดี บี นะครับ จุดนี้จุดจ่ายไฟนะไปปักลงดินไกลๆแล้ว สิบ เมตรนะครับ อย่างน้อย หรือเท่าที่ทำได้ พี หนึ่งก็จะเป็นโพบวัดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะจ่ายกระแสไฟปุ๊บลงดินจุดไกลแล้ววกกลับมา ตัวโวลต์ตัวนี้ก็จะวัดนะครับ วัด อ่า ก็จะได้ R เท่ากับ V ส่วน I เหมือนกัน ความต้านทานก็ต้อง ไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ แต่บางที่ของการไฟฟ้าภูมิภาคเขา ยอมไม่ถึง สิบห้า โอห์ม เพราะว่ามัน เกี่ยวกับพื้นดินนะครับความสมบัติของดินนะครับ ถ้าไม่มีไม่มีพื้นดินทำไง ก็จะมี รูปแบบการคล้องนะครับ โดยใช้การวงจรขนานมีหลายๆดาวนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ ก็นี่จะมีตัวหนึ่งเป็นตัว current source จ่ายกระแสลงดินไป ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับ ก็จะจ่ายกระแสปุ๊บลงดินไปนะครับปุ๊บ ก็ยุบวงจรมาอย่างนี้ นะครับ วงจรขนานนะครับ น้อยกว่า ห้า โอห์มเหมือนกันนะครับ Turn ratio นะครับอัตราส่วนการแปลงแรงดันนะครับ วี หนึ่ง วี สอง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ไอ สอง ไอ หนึ่ง อันนี้สมการของ หม้อแปลงเขานะครับโรงเรียนไฟฟ้าจะพอทราบ ก็จะจับ แรงสูงนะครับแรงต่ำอย่างนี้ เครื่องก็จะคำนวณมาให้ นะครับแล้วก็พวกนี้จะมีส่วนในของเวลาหม้อแปลงมีปัญหานะครับ Winding resistance ความต้านทานของแต่ละขดลวดนะครับ แล้วก็วัดอย่างนี้เลยนะครับ จ่ายกระแสไปแล้วก็มีตัววัดนะครับสองเส้นวัด สมการเดิมมาเท่ากับ V ส่วน I นะครับได้ความต้านทานนี้เราก็จะวัดอย่างเงี้ยทุกขด แรงสูงนะครับต้อง ต้องวัดทุกขดแรงต่ำก็วัดทุกขดนะครับ ค่าเฉลี่ยของแต่ละคอยหน้าแรงสูงต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงต่ำงานต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนแรงต่ำนะครับจะแยกกันนะครับเพราะว่าความต้านทานไม่เหมือนกัน นะครับไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับก็ ค่อนข้างครอบคลุมนะครับทั้งหมดนะครับ ก็ในส่วนนี้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้นะครับ หนึ่งหน่วยงานอื่นได้นะครับ ก็ ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเรื่องคอยที่อยู่ใน เอ ซี บี ซึ่งผมแยกมาต่างหากนะครับเพื่อได้ทำความเข้าใจกันนะครับ